วันนี้นะมีของมาโชว์ เห็นตัวขาวเล็กนั่นไหม มันเป็นไก่แจ้ ขาวหางดำ น้าสั่งมาจากแอป Lazada จากกระบี่ เอามาให้ไก่บ้านฝัก เดี๋ยวเอามาโชว์ ดู ชุดใหญ่มันเปรียวมากเลย จับได้ไหมเนี่ย เร็ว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 โชว์ตัวหน่อยเร็ว ได้แล้ว นี่ ตุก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  เป็นไงเท่ไหม ขาวหางดำ ได้3 วันแล้ว เอามาฝาก พี่เลี้ยง ไก่บ้าน ยังเหลืออีกใบหนึ่งน่าจะได้อีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กมากเลยแข็งดีจังเลย ตกตกตกโอ้โหโดนเลยเว้ย โอ้แข็งมาก โชว์ไก่แจ้วันนี้ ดีใจอยู่นะ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ